เรื่องนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นมุมมองที่เข้าใจผิดเฉยๆนะที่คนกัมพูชาบางส่วนนั้นในบางความเห็นเข้าใจผิดว่าพนมเปญเจริญกว่ากรุงเทพผมไม่อยากเรียกว่าเข้าใจผิดด้วยซ้ำนะอาจจะเป็นในมุมที่เขาเชื่ออย่างนั้นก็เป็นได้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับจากในความเห็นหนึ่งนะเขาเล่าว่าทุกครั้งที่ฉันถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพลงโซเชียลมีเดียก็หมายถึงถ่ายเมืองของเขานะครับ ญาติที่อยู่ต่างจังหวัดเองก็คือคนในกัมพูชาด้วยกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนต่างชาติก็มักจะถามว่านี่คือพนมเปญเหรอ ฉันรู้สึกภูมิใจมากเลย มันทำให้ฉันคิดอยู่เสมอว่าบางทีพนมเปญของเราอาจจะเจริญกว่ากรุงเทพไปแล้วก็ได้นะ แต่เรื่องนี้ก็มี2มุมมองนะครับในมุมของคนที่เคยไปประเทศไทยมาจริงๆก็ไม่ได้พูดอย่างนี้กันนะครับก็พยายามโต้แย้งและอธิบายด้วยเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันยังเทียบไม่ได้หรอกแต่อย่างไรก็ตามนะผมเล่าต่อไปยังความเห็นที่พูดถึงในมุมที่เขาเข้าใจอย่างนั้นก่อนนะฮะ อย่างนี้ความเห็นนะครับก็บอกว่า บางทีสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันเราอาจจะเผลอมองข้ามมันไป แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเห็นไม่หมดอย่างกรุงเทพอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกภูมิใจในพนมเปญของฉันเมืองที่ไม่เคยหยุดพัฒนาที่นี่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงตอนนี้เปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างมาก เมืองที่คนกัมพูชากำลังร่วมกันสร้างขึ้นมาอย่างมีศักดิ์ศรี อย่างไรก็ตามครับอีกในความเห็นนะก็บอกว่า ความภูมิใจมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนนะ คุณอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเมือง แต่ผมที่ไปที่กรุงเทพอยู่เป็นประจำเอาแค่การที่กรุงเทพมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันทั่วเมืองคุณยังไม่ต้องไปพูดถึงการพัฒนาตึกอะไรใดๆเลย ในขณะที่พนมเปญยังไม่ได้มีแม้แต่ระบบรถไฟฟ้าที่ใช้ในเมืองจริงๆเลยแค่นี้ก็ต่างกันมากแล้วผมคิดว่าคุณจะได้เห็นภาพผ่านโทรทัศน์อยู่บ้างแหละหรือถ้าคุณไม่เห็นเลยอันนั้นก็ไม่แปลกที่จะเข้าใจอย่างนั้น ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งนะพยายามเข้ามาบอกนะครับว่าพนมเปญเปลี่ยนไปเยอะก็จริงเรื่องอื่นนะผมเข้าใจได้นะแต่เรื่องนี้นะคุณกำลังเอาไปเทียบกับกรุงเทพเลยกลายเป็นผมที่อึ้งซะเอง ทางฝั่งของคนที่ยังเชื่อในมุมมองนั้นนะครับก็ยังบอกต่อนะฮะว่า แต่พนมเปญน่ะถนนรถยนต์เยอะขึ้นฉันเคยเห็นภาพกรุงเทพในโทรทัศน์ นั่นคือเมืองที่เต็มไปด้วยรถยนต์ใช่ไหมและทุกวันนี้ พนมเปญก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันเป็นเมืองที่มีรถยนต์เยอะขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับ20ปีที่แล้ว20ปีก่อนนะอาจจะใช่นะพนมเปญของเราไม่ได้ดูใกล้กรุงเทพแบบที่เห็นในโทรทัศน์เลย ในทีวีนั้นเผยเห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยรถยนต์มากแค่ไหนเป็นเมืองรถติดใช่ไหมล่ะทุกวันนี้พนมเปญแทบจะไม่ต่างกัน ฉันเคยเห็นโรลส์รอยซ์วิ่งผ่านร้านข้าวแกงริมถนนในพนมเปญด้วย ฉันก็อดคิดไม่ได้นะว่ากรุงเทพก็มีแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละและเราก็มีแบบนั้นด้วย สำหรับฉันเมืองที่มีคนขับรถหรูได้อย่างเปิดเผยนี่แหละคือเมืองที่มีเงินหมุนเวียนอย่างแท้จริงและเราค่อนข้างจะคล้ายกรุงเทพแล้ว ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าวัตถุสิ่งของมันเป็นสิ่งที่ทำให้หลอกตาคุณอยู่ไม่น้อย เอาแค่การที่มีตึกสมัยใหม่ก็ไม่แปลกใจนะที่ทำให้หลายๆคนในพนมเปญเชื่อว่าเมืองของเราคงจะพอเทียบเคียงกับกรุงเทพได้แล้วแหละแต่ถ้าว่ารายได้ของผู้คนมันไม่ได้ขึ้นแทบทุกเดือนเหมือนตึกขนาดนั้น ทางฝั่งที่โต้แย้งนะครับก็ยังมาบอกนะฮะว่า เมืองของเราเติบโตและสูงขึ้นก็จริงแต่รายได้เรายังต่ำอยู่นะ ผมยังจำได้เลยเมื่อ 5 ปีก่อนถนนเส้นหนึ่งในพนมเปญยังเป็นเพียงย่านตลาดสดธรรมดา มีร้านขายผลไม้แผงเล็กๆมีเสียงแม่ค้าตะโกนขายของตลอดวัน แต่วันนี้ที่ดินตรงนั้นกลายเป็นคอนโดหรูสูงหลายสิบชั้นเลยห้องราคาสูงตั้งแต่แสนดอลลาร์ขึ้นไปโอ้โหตีเป็นเงินไทยก็ตั้งแต่3 ล้านบาทอัพนะฮะขึ้นไปเลย โดยในมุมมองของคนนี้นะครับก็โต้แย้งไปในมุมที่ว่าหน้าตึกก็มีร้านกาแฟหรูๆด้วยนะเป็นร้านกาแฟต่างชาตินะครับในระยะไม่ถึง1 กิโลเมตร แต่ในฐานะที่ผมเป็นชาวพนมเปญคนหนึ่ง ผมไม่คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรจะดีใจเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ผมเข้าถึงเอาเข้าจริงๆนะผมกลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังมากกว่าในขณะที่เมืองกำลังพุ่งทะยานโอเคถ้าคุณกำลังพูดถึงมุมใดมุมหนึ่งของเมืองว่าคล้ายกรุงเทพหรือเจริญได้มากกว่ากรุงเทพผมคิดว่าถ้าเอาแค่คล้ายนะพอได้นะเพราะบางมุมของตึกนะมันพอได้จริงๆอย่างถนนที่ดีเฉพาะจุดในตรงนั้นนะถือว่าเทียบเคียงได้เลยกับกรุงเทพนะอันนี้ผมเห็นด้วยอยู่บ้างแต่ถ้าออกจากตรงนั้นไปนะผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันก็ต่างกันพอสมควรกรุงเทพมีสถานที่ที่เป็นได้แบบนั้นนับร้อยนับพันผมใช้คำว่านับร้อยนับพันเลยทีเดียวเพราะมันไม่ใช่แค่จุดจุดเดียวหรือแค่ไม่กี่จุดในตัวเมือง ในมุมที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่คล้ายกับคนอื่นๆนะทุกคนชอบบอกว่ากรุงเทพเจริญกว่าเรามากแต่ขอโทษแล้วกัน พวกคุณดูพนมเปญล่าสุดหรือยังคุณอยู่ที่เมืองไหนตอนนี้ มันไม่ใช่ภาพเก่าที่ติดตาเราเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ ผมกำลังพูดถึงพนมเปญที่วันนี้ตึกสูงเกิดขึ้นแทบจะรายวันโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเวอร์ไปหรือเปล่ารายวันเนี่ย เกินไปนะตึกไม่ใช่ร้านค้านะ คือก็ไม่รู้ว่าในมุมของเขานะพูดในมุมมองที่ให้มันดูนึกภาพเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่า โดยก็บอกต่อนะครับว่าอย่างห้างสรรพสินค้านี่เปิดกันใหม่แทบทุกปีจริงๆเขาใช้คำว่าทุกไตรมาสด้วยซ้ำนะอันนี้ก็เวอร์ไป ไหนจะรถหรูที่อยู่บนถนนมากขึ้นจนแทบจะหาที่จอดไม่ได้ บางทีกรุงเทพนั่นแหละกำลังถูกพวกเราทิ้งห่างอย่างช้าๆโดยไม่รู้ตัว ทางฝั่งของคนที่เข้ามาโต้แย้งเรื่องการที่กรุงเทพมีรถไฟฟ้าเยอะนะฮะ ก็เข้ามาบอกด้วยเช่นกันนะครับว่า บางคนพยายามจะโต้ในมุมที่ว่ากรุงเทพมี BTS MRT ใช่ไหมรถไฟฟ้าแต่ก็เห็นว่าเมืองแห่งนั้นรถก็ยังติดอยู่ดีนะคือถ้าแบบนั้นเรียกว่าเจริญงั้นพนมเปญของเราขี่มอเตอร์ไซค์15 นาทีถึงที่ทำงานได้ทุกวันแบบนี้ก็ จะไม่ง่ายกว่าเยอะเลยเหรอ แต่ว่าทางฝั่งของคนที่ให้ความเห็นสั้นๆนะก็เข้ามาตอบกลับนะฮะว่า กรุงเทพก็ใช้มอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกันถ้าคุณจะหมายถึงว่าใช้เวลา15 นาทีไปถึงที่ทำงานกรุงเทพก็คงจะทำได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ประเด็นก็คือเขามีรถไฟฟ้านะเขามีทางเลือกในการเดินทางไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์เพียงอย่างเดียวพวกเขาสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ติดแอร์เย็นๆเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบไปถึงที่ทำงานแล้วก็เดินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แน่นอนนะครับจากทางฝั่งของคนที่เขาเห็นประเทศไทยด้วยตามาแล้วหรือเห็นกรุงเทพด้วยตาเนี่ยก็ถึงกับเหวอเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาตั้งคำถามกลับว่าคือคิดได้ไงเนี่ยพนมเปญกำลังจะแซงกรุงเทพหรือว่าเจริญเท่ากรุงเทพเจริญกว่ากรุงเทพ มันไม่มีคำว่าเข้าใกล้เป็นไปได้เลยนะหรือคุณแค่กำลังเปรียบเทียบภูเขากับก้อนหินอยู่หรืออะไรยังไง ขอโทษจริงๆนะผมรักประเทศตนเองแต่เหมือนกับว่าหลายๆคนพยายามเอาหมู่บ้านจัดสรรไปเปรียบเทียบกับมหานครที่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆที่ผมต้องใช้คำว่าหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่ามันเหมือนแบบนั้นจริงๆที่พักอาศัยเกิดขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมล่ะคอนโดมิเนียมสูงๆอะไรแบบเนี้ยนี่แหละคือพนมเปญของเรานะตอนนี้ ถ้าคุณอยู่แต่พนมเปญแล้วก็ใช้ชีวิตแต่อยู่ในเมืองแห่งนี้ของเรา คุณจะตื่นเต้นมากๆเลยที่สิ่งปลูกสร้างสูงๆเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเพราะแต่ก่อนมันไม่มีเลยไงแต่ก่อนมันไม่มีเลย แต่คุณต้องยอมรับเรื่องนึงก่อนอื่นเลยอย่างเรื่องของขนาดเมืองผมต้องพูดตามตรงว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าพนมเปญเกือบจะ10เท่า คุณดูพื้นที่ก็ได้คุณสามารถหาข้อมูลดูได้นะพื้นที่พนมเปญแต่ราว600กว่าตารางกิโลเมตร แต่ขณะที่พื้นที่ของกรุงเทพนี้ไป 1,500 เฮ้ยมันจะไป10เท่าได้ไง คือเขาเขียนมาว่ามัน10เท่านะแต่ตัวเลขที่เขาพูดมันดันไม่10เท่าซะอย่างนั้นฮะ คนนี้ก็บอกว่ามันเกือบจะ3เท่าตัวแต่ถ้ารวมปริมณฑลมีการขยายเพิ่มเติมแต่ถ้ารวมปริมณฑลอีก5จังหวัดเนี่ยคือจะมากกว่านั้นไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียว อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าในมุมมองที่เขาหมายถึงนะครับเขาเรียกคำว่ากรุงเทพนี่หมายถึงปริมณฑลรวมเข้าไปด้วยหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่คนกัมพูชาเข้าไปทำงานกันในรอบๆเมืองหลวงที่ใหญ่โตของเราใช่ไหมล่ะเขาก็จะเรียกรวมๆว่าเป็นกรุงเทพมหานคร อันนี้คำนิยามของชื่อเรียกนะครับแต่ว่าผมไปโฟกัสในเรื่องของกรุงเทพที่เป็นกรุงเทพจริงๆเลยแต่ความหมายของคนนี้นะคือกรุงเทพนี่ก็คืออาณาเขตที่ใหญ่โตทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่รอบข้างด้วยนะฮะ โดยคนนี้ก็ถามว่าถามจริงเถอะจุดที่เจริญในพนมเปญเนี่ยผมไม่อยากจะพูดนะ มันไม่ใช่เมืองทั้งเมือง แต่กรุงเทพนะจุดที่เจริญแบบนั้น เรียกว่าเยอะมากๆแค่ถนนสุขุมวิทเส้นเดียวก็กินระยะทางทั้งพนมเปญได้ทั้งหมดแล้วโอ้โห อะไรก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ด้วยเหตุผลนะว่าแค่ถนนเส้นเดียวในกรุงเทพก็กินระยะทางเท่าพนมเปญทั้งเมืองเลย อย่างไรก็ตามนะครับโดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยอยู่เยอะนะก็บอกว่า คือถ้าเป็นในมุมมองอื่นนะเราสามารถภูมิใจได้นะผมเข้าใจได้ว่าคนพนมเปญภูมิใจกับถนนใหม่ที่ลาดยางเรียบเนียบเลยทีเดียวแต่คุณต้องเข้าใจว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีถนนที่ใหญ่กว่านั้นมากผมคิดว่าถนนเน้นไม่น่าจะน้อยกว่าหลักพันสายเลยมีระบบทางด่วนที่มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในตัวเมืองได้ด้วยมีทางยกระดับหลายสายและน่าจะรวมกันไม่ต่ำกว่าหลายร้อยกิโลเมตร พนมเปญของเรามีวงแหวนรอบนอกโอเคนี่แหละคือโก้สุดๆละแต่ที่ผมเห็นในกรุงเทพมันยิ่งกว่าถนนวงแหวนรอบเมืองอีกนะ ขณะเดียวกันนะครับก็มีคนกล่าวถึงในมุมนี้นะว่า คือจุดที่พัฒนาของพนมเปญน่ะมันน่าตื่นเต้นจริง ยิ่งคนใช้ชีวิตแต่อยู่ในกัมพูชายิ่งตื่นเต้นเลยเพราะว่าพนมเปญมีหลายจุดผมคิดว่ามากกว่า5จุด แต่ปัญหาคือ กรุงเทพมีจุดที่พัฒนาแบบนั้นผมให้ไปเลยน่าจะมากกว่า500จุดคุณเทียบกับเมื่อกี้นะ5จุดกับ500จุด ผมโอเคเข้าใจได้พนมเปญมีห้างใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอีออนมอลล์แต่ว่ากรุงเทพมีห้างที่พอจะเป็นแบบนั้นได้ไม่น่าจะต่ำกว่า100แห่งนะใช่คุณอ่านไม่ผิดหรอก100แห่งนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ถนนเพียงเส้นเดียว คุณอาจจะเจอห้างได้มากกว่านับ10แห่งได้เลยทีเดียวจนเป็นที่ถูกกล่าวขานกันว่าคนกัมพูชาไปอยู่ที่กรุงเทพไปใช้ชีวิตในกรุงเทพถ้าอยากจะเดินห้างในกรุงเทพให้ครบทุกแห่ง มันจะต้องใช้เวลาหลายเดือนมากๆเอาจริงๆนะพนมเปญมีตึกหรูเพียงไม่กี่แห่งแต่กรุงเทพมีคอนโดระดับ super luxury นับพันโครงการเลยทีเดียว ขณะที่ทางฝั่งของคนที่เชื่อมั่นในเมืองของตนเองนะครับก็ยังมาแสดงความเห็นต่อกันอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเล็กๆที่ถกเถียงกันเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวโดยทางฝั่งที่ตอบกลับนี้ก็บอกว่ากรุงเทพจะใหญ่แค่ไหนก็ช่างเถอะแต่พนมเปญเราต้องยืนยันว่าเมืองของเราคืออนาคตอย่างแท้จริง คุณต้องเทียบ20ปีที่แล้วกับตอนนี้สิคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงและความเป็นอนาคตมากมากกว่าที่กรุงเทพถ้าคุณเคยอยู่กรุงเทพ20ปีที่แล้วก็คงไม่เห็นว่ากรุงเทพจะเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น ผมเคยเห็นภาพของกรุงเทพประเทศไทยผ่านทีวีผ่านช่องผ่านละครอะไรต่างๆนะ ผมเห็นว่าสมัยก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอาจจะมีรถไฟรุ่นใหม่อะไรหรือเปล่าแบบที่พวกเขาเรียกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่คุณลองเทียบภาพของละครทีวีของประเทศไทยได้แต่20ปีก่อนที่ถ่ายให้เห็นภาพของกรุงเทพกับกรุงเทพในตอนนี้ก็ได้มันเหมือนเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงมากขึ้นเท่านั้นแต่มันไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นเมืองที่มีตึกผุดอยู่แบบนั้นแล้วก็เป็นตึกผุดอยู่แบบนั้นอยู่เสมอ มันเป็นเหมือนเดิมนะผมรู้สึกอย่างนั้นอยู่ตลอดเลย แต่พนมเปญนี่คือเริ่มจากไม่มีอะไรอย่างแท้จริงและก็เป็นอย่างที่เห็นและจนกระทั่งมีมุมบางมุมที่คล้ายกับกรุงเทพได้อยู่บ้างอย่างที่เห็นทุกวันนี้แหละนี่คือความเปลี่ยนแปลง ขณะที่ความเห็นในมุมมองถัดมานะครับก็ไปพูดถึงในมุมที่ว่าตึกในกรุงเทพมันเริ่มจะเก่าแล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่เหตุใช่ผลอะไรอีกนะ คือโดยมุมนี้นะครับก็ให้ความเห็นว่า บางแห่งนะผมเห็นสร้างมาตั้งแต่สมัยผมเกิดด้วยซ้ำนะถ้าจะนับตั้งแต่ช่วงปีที่ตึกแห่งนั้นสร้างขึ้นมาแล้วก็เห็นมาตั้งแต่ในยุคโทรทัศน์ทีวีที่ละครฉายเลย แต่ของเราก็หมายถึงที่พนมเปญนะครับของพนมเปญเนี่ย สร้างเสร็จนี่เรียกได้ว่าหรูไฮโซกลิ่นปูนนี่ยังสดอยู่เลย คือต่อให้กรุงเทพมีตึกเป็นพันๆก็เถอะแต่มันเริ่มจะเก่าหมดแล้วนะในมุมของผมนะ แต่ตึกใหม่ในพนมเปญนี่คือเปี้ยง มันแบบใหม่เอี่ยมทุกตึกเลยแทบจะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คได้ มันไม่ต้องเยอะก็ได้หรอกแค่เด็ดก็พอ ไหนจะอีกเรื่องนึงที่ผมเห็นคนหลายๆคนในกรุงเทพใช้ชีวิตกันนะ ผมน่ะไม่ต้องตื่นตี 5ไปทำงานเลยไม่ต้องนั่งรถไฟฟ้าแน่นๆอะไรแบบนั้นผมแค่สตาร์ทมอไซค์ตอน 7 โมงเช้า 10 นาทีถึงออฟฟิศนี่แหละคือความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ กรุงเทพมีรถไฟฟ้าก็เถอะแต่จะเอาไปทำไมถ้าชีวิตมันดูเหมือนจะล่าช้าและก็แออัดอยู่แบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับในมุมที่พยายามอธิบายด้วยเหตุผลเนี่ยก็ยังเข้ามาบอกในมุมนี้นะครับว่า พนมเปญน่ะดูใหม่ดูสดใสดูเปล่งประกายผมก็ยอมรับและเห็นด้วยในส่วนนี้ ผมรักเมืองของเรา แต่กรุงเทพมีทั้งโซนที่เป็นเมืองเก่าเมืองใหม่เมืองธุรกิจเมืองวิทยาศาสตร์เมืองอุตสาหกรรมเมืองการแพทย์เมืองการศึกษาเต็มไปหมดเลย คือถ้าพี่ไม่เชื่อนะพี่สามารถดูได้จากการที่นักศึกษากัมพูชา หลายๆคนไปเรียนที่กรุงเทพมากกว่าที่นักศึกษาจากทางฝั่งไทยจะมาที่กัมพูชานะคุณดูแค่สัดส่วนนี้ดูก็ได้ความเป็นเมืองการศึกษาความเป็นเมืองที่เติบโตและไว้วางใจได้ พนมเปญมีตึกสูงหลายสิบแห่งแต่กรุงเทพเรียกว่าเป็นเมืองแนวตั้งไปแล้วเป็นเมืองแนวตั้งเป็นเครือข่ายเชื่อมต่อขนาดใหญ่ที่ไม่เคยหยุดขยาย ผมคิดว่าในความเห็นหนึ่งที่เขาพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยเพราะมันอยู่ในระดับที่รถไฟฟ้าเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวเมือง มีรถไฟฟ้ามีตึกเกิดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งตึกมาก่อนรถไฟฟ้าก็มาตามทุกอย่างเกิดขึ้นจนเป็นเมืองที่เชื่อมกันเชื่อมจนไม่รู้จะบรรยายยังไงให้คุณเห็นภาพได้แล้ว เรื่องนึงนะครับก็มีการกล่าวถึงว่าอันนึงที่พอจะบรรยายได้ก็คือพนมเปญมีรถเมล์ใช่ไหมกรุงเทพก็มีแต่พนมเปญไม่มีรถไฟฟ้าเลยสิ กรุงเทพมี BTS MRT Airport Rail Link รถไฟฟ้าสายสีอื่นๆอีกหลายสิบสายไหนจะจำนวนสถานีที่เยอะมากๆคือถ้าจะเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งก็ไปได้อย่างรวดเร็วด้วย ในขณะที่มุมหนึ่งนะฮะก็กล่าวถึงในมิตินี้นะฮะว่าตึกสูงไม่ได้ทำให้เมืองยิ่งใหญ่นะเมืองยิ่งใหญ่ต้องยืนด้วยคุณภาพชีวิตของผู้คนมากกว่าโครงสร้างพื้นฐานและก็ศักยภาพอย่างแท้จริง ผมแปลกใจที่ทำไมหลายๆคนยังไม่เห็นภาพนี้หลายๆคนกำลังตื่นเต้นกับตึกสูงกันอยู่แต่คุณไม่เคยแม้แต่เข้าไปสัมผัสมันเลยคุณเคยไปพักอยู่ที่นั่นสักคืนไหมล่ะหรือว่าเคยไปใช้ชีวิตอยู่สักวันไหม โดยเรื่องนี้นะครับก็ถูกขยายเพิ่มเติมในมุมที่ว่าแต่ผู้คนมากมายในกรุงเทพนะ ได้เคยไปใช้ชีวิตบนรถไฟฟ้าอย่างแท้จริงนะไปอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าที่มีการลงทุนมหาศาลพอๆกับตึกนั่นแหละ แต่ว่าคนในกัมพูชาเห็นตึกสูงอยู่คาตาก็จริงแต่บางคนไม่เคยแม้แต่จะเข้าไปเลยนะไม่เคยไปใช้ชีวิตเลยแต่คนกรุงเทพเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น นั่นน่ะแพงยิ่งกว่าตึกของพวกเราซะอีก พวกเขาได้ใช้บริการมาจริงๆแล้วก็ได้ใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆไม่ใช่เผชิญกับสิ่งที่เห็นด้วยตาแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็เรียกได้ว่าปิดเกมเกี่ยวกับการสนทนานี้เลยแล้วกันนะฮะ คือก็มีคนกล่าวถึงในเรื่องนี้นะว่า มันจบเกมตั้งแต่กรุงเทพกับพนมเปญอยู่คนละจักรวาลกันแล้ว คือคุณกำลังเอาคนละจักรวาลมาเทียบกันอยู่ต้องบอกอย่างนั้นเลย ก่อนอื่นขอชื่นชมสิ่งที่หลายๆคนรักบ้านเกิดนะ ผมเองก็รักบ้านเกิดด้วยเช่นกัน แต่กรุงเทพคือมหานครระดับโลก พนมเปญคือเมืองที่กำลังเพิ่งเริ่มโต คุณก็เลยได้เห็นสิ่งเหล่านั้นว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความต่างมันไม่ใช่แค่เรื่องตึกหรือห้างหรือถนน แต่มันคือโครงสร้างของทั้งระบบหรือพูดง่ายๆคือภาพรวมของทั้งตัวเมือง ที่ผ่านการพัฒนามาหลายสิบปี เราเพิ่งจะเริ่มสร้างในวันนี้ มันจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่กรุงเทพทำไว้หมดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเขาแล้ว เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือการเรียบเรียงเล่าแปลในสไตล์ผมนะฮะถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดี